แรกที่เราวางที่อธิบายนะไอ้โคกโตนดอ่ะผมว่ามันไกลนะ
ไกล
แล้วมันผ่านที่คนเยอะมากมันโอกาสที่จะเขาจะยอมมันยากอ่ะแต่ถ้าตรงนี้เนี่ย ถ้าสูบกลับมาได้เยอะก็ล้านสองล้านก็ช่วยได้
ครับ
นี่มันมันจุเจ็ดล้านนี้
เจ็ดจุดสอง
เออเจ็ดจุดสองล้านเอง หักไปสักครึ่งหนึ่งก็โอเคแล้ว
ถ้าว่าใหญ่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่นี่แต่ว่าเล็กเล็กก็ทำยากไม่มีเงินให้เขา
ครับ เล็กเรื่องครับ แต่แต่ถ้าเป็นระบบท่อนี่นะฮะเราอาจจะเจรจาได้ง่ายกว่าเพราะว่าฝังลงไปแล้วก็เคลียร์ได้ก็อาจจะจ่ายนั่นแหละฮะแต่ว่า
อืมต่อไป
อย่างน้อยพื้นที่เขากลับไปใช้ประโยชน์ได้ ก็จะเป็นไปได้ครับ
แล้วแล้วก็ save น้ำได้เยอะกว่าด้วยนะ
ครับอันนี้ก็
ไม่ต้องทะเลาะกันกับชาวบ้านไม่ต้องทะเลาะกับใคร
ครับ
ถ้าเราจะทำทำในคลองอ่ะ ต่อต่อต่อกันไปได้
ครับต้องกั้นเอง
เหมือนเหมือนฝายเหมือนเราทำฝาย ร้อยเมตรสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรต่อกัน
ฝายชะลอไว้ครับ
ฝายขั้นบันได
ต่อกัน ฝายกั้นบันได
ครับครับ
ถ้ากับเป็นอ่างยาวอ่ะ
ครับ
แต่แต่ต้องสูบกลับขึ้นไปเก็บนะครับ
แต่คือหมายถึงว่าเก็บเก็บไว้เสร็จแล้วก็สูบย้อนกลับไปสูบย้อน
อ่าต้องสูบย้อนกลับไป
พอลงมาข้างล่างก็สูบย้อนไปพอลงมาล่างสูบย้อนไปสูบก็ดูไอ้วิธีนี้น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะ
ก็
เพราะที่ไม่รบกวนที่ชาวบ้านใช่ไหม
ได้ครับ
เพียงแต่ว่าเรากั้นอย่าให้น้ำท่วมชาวบ้านนะ
ใช่ใช่
เพราะนั้นน่าจะอยู่ได้
ชาวบ้านยิ่งชอบครับเพราะว่าช่วงหน้าน้ำอ่าอ่าเราเราสูบออกเขาก็ลดการกระทบเรื่องล้นน้ำล้นตลิ่งนะตรงนั้นเรื่องนั้น
หน้าบ้านเขาหน้าบ้านเขา เออ เออแล้วหน้าบ้านเขาเขาจะใช้น้ำเท่าไหร่เขาก็ปลอดภัยเรื่องน้ำ
น้ำในวันนี้ค่ะมาทั้งวิชิตมาทั้งของรัชดาแล้วมาทั้งกระทูประมาณนี้ค่ะเพราะเหมือนในเขตเทศบาลเป็นลุ่มฉะนั้นการแก้ปัญหาในเรื่องน้ำท่วมมันก็คงจะต้องแก้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะถ้าแก้เป็นเป็นระยะระยะมันก็ไม่สามารถที่จะเอ่อ แก้ปัญหาได้ตลอดนะคะนะคะที่ทุกครั้งในเรื่องของน้ำท่วมมีผลเสียหายทางด้านเศรษฐกิจเพราะเราเป็นตึกของอาคารชิโนยูโรเปียนตึกอาคารชิโนยูโรเปียนของเราเป็นร้อยปีซึ่งในโครงสร้างของอาคารไม่มีเหล็กเลยค่ะมันเป็นอิฐนะคะการที่น้ำที่มันแช่อยู่ในน้ำที่อาคารที่มีน้ำที่ขังอยู่หลายชั่วโมงหรือเป็นหลายหลายชั่วโมงจะมีผลต่อตัวของอาคารอันนี้ก็คือสิ่งที่นำเรียนว่ามันเสียหายในเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจนะคะในในเขตเมืองค่ะ
ผมอยากกราบเรียนท่านผู้ว่าว่าอยากจะนะครับคุยกับการประปาก็ดีชลประทานก็ดีโยธาก็ดีหาวิธีกักเก็บน้ำเพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของภัยแล้ง และก็แก้ปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมไปด้วยกันเลยเพื่อที่จะมีศักยภาพในการใช้งบประมาณอย่างมีอย่างอย่างได้แก้แก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ
วันนี้ทางกรมชลประทาน โดยทางผู้แทนที่ปรึกษาเนี่ยก็จะมาบอกเล่าให้พวกเรารับทราบว่า เขากำลังทำอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับจังหวัดภูเก็ตมากที่สุด ก็คือเสียงที่จะมาจากพวกเรา ว่าวันนี้เรากำลังประสบปัญหาอะไรที่ตรงไหนอย่างไร แล้วความเห็นของเราเนี่ยควรจะทำอะไร
ก็จะมีการพัฒนาอย่างเยอะ
ใช่ใช่
เราก็รับฟัง ข้อคิดเห็นจากประชาชนเป็นหลักเพราะว่าท่านอยู่กับอยู่กับพื้นที่ทุกวัน
ถูกต้องครับถึงช่วงนี้ที่มีปัญหา
ไม่มีใครรู้ดีกว่าท่าน
ถ้าเกิดเราไปทำฝาย กักเก็บน้ำในแต่ละจุดนะครับก็เวลาจะดูดน้ำนะครับขึ้นไป เก็บในแต่ละอ่างนะครับก็ดูขอฝากดูคุณภาพน้ำด้วยครับเพราะ น้ำที่ไหล ไปตามคลองตอนนี้ครับก็คือไม่ได้คุณภาพส่วนใหญ่ครับเพราะว่า ไหลจากครัวเรือนนะครับจากโรงงานนะครับลงในคลองแล้วเราก็ทำฝายดักและดูดน้ำกลับเข้าไปในอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วการมาใช้อุปโภคบริโภคนะครับกลัวจะเกิดปัญหาในอนาคตนะครับ
ถ้าพูดถึงการทำแหล่งน้ำใต้ดินและ บนผิวดินและใต้ดิน ดิฉันมองว่าทุ่งถลางชนะศึกนะคะใช้งบประมาณของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดลงไป แล้วก็มีพื้นที่ที่น่าที่จะนำมาจัดจัดการเพื่อคนภูเก็ตได้
ผมคาดหวังว่าหลาย ๆ ท่าน อยากจะได้ผลการศึกษาและนำไปสร้างและนำไปปฏิบัติได้จริง เรามีน้ำที่ไหลลงทะเลเยอะมากในจังหวัดภูเก็ตครับ เรามีปริมาณฝนที่เยอะมากในจังหวัดภูเก็ตครับ เรามีคลองมีลำรางต่างๆ ที่สามารถมีน้ำตลอดปีก็มีเยอะครับ ลองไปศึกษาให้ดีครับในหลายพื้นที่ไปตามผู้นำท้องถิ่น ไปตามผู้ใหญ่บ้าน ตามกรรมการชุมชนกรรมการหมู่บ้านนะครับทำแค่นั้นก็พอเราจะได้ข้อมูล แล้วพอเราได้เป็นรูปเล่มขึ้นมา เรามาศึกษามาถามมาทำประชาพิจารณ์ว่าประชาชนจะขัดข้องหรือไม่